เพราะเหตุใดเราถึงอยากจะทำเรื่องท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ทั้งที่ว่าบ้านเนินพระหวานของเราไม่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ ไม่มีสถาปัตย์โบราณสถาปัตย์อะไรให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามารับชม จริงๆแล้วเรา
หากพูดถึงพัทยา หลายคนอาจจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืน แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ ว่ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้และสัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชนมุสลิม และที่นี่คือชุมชนบ้านเนินพลับหวาน
เนินพระหวานตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นเนินแล้วก็มันเป็นป่ารกชันนะครับ แล้วก็มันจะมีต้นพลับที่ขึ้นอยู่มากมายบนเนินแห่งนี้ มันจะมีอยู่2ต้นนะครับที่เป็นพลับป่านะครับ ธรรมดาพลับป่ามันจะฝาด แต่2ต้นนี้มันจะหวานนะครับ เพราะแล้วก็ทุกคนมารับประทานแล้วก็รู้ว่ามันหวานก็เลยตั้งชื่อณชุมชนแห่งนี้ว่าชุมชนบ้านเนินพลับหวานครับผม
الله أكبر.
ต้อนรับสู่ มัสยิดนูรุลยากีนบ้านเนินพระหวานนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นทั้งสถานที่ทำศาสนกิจ เป็นสถานที่ที่เราหาวิธีแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ คือเหมือนกับจะเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างที่เราใช้สถานที่แห่งนี้สำหรับแก้ไขปัญหา สำหรับการปฏิบัติศาสนกิจ 5 เวลาของชุมชนแห่งนี้นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่เวลาซุโบฮ์ก็คือเวลาตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับตีห้านั่นคือ1เวลาเราจะละหมาด2รอกะอัตนะครับ แล้วก็มาดูรี่ก็คือเวลาเที่ยงครึ่งแล้วก็จะละหมาด4รอกะอัต แล้วก็จะมาอัสรีก็เวลาประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณ อันนั้นก็เราก็จะละหมาด4รอกะอัตเหมือนกัน แล้วก็จะมามักริบก็เป็นเราละหมาดช่วงในเวลา6โมงถึง6โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ เวลามันจะคาบเกี่ยวกันเพี้ยนกันประมาณ10นาทีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือ เป็นมิมบัตนะครับ ใช้สำหรับให้ผู้มีความรู้หรือว่าเรียกง่ายๆคือคอเตบนะครับ ในภาษาของอิสลามก็คือผู้ทำการสอน ก็จะสอนในเรื่องราวของการตามหลักศาสนาห้าม อันไหนศาสนาใช้ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของบนโลกเนี่ยครับผมที่มันมีข้อห้ามข้ออะไร หรือว่าเกี่ยวกับปัญหาอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้สถานที่อย่างเนี้ย มาตักเตือนซึ่งกันและกันครับผม
โดยตำแหน่งหน้าที่ของผมนะครับที่เรียกว่าตำแหน่งคอเตบก็หมายถึงเป็นตำแหน่งรองจากท่านอิหมัม หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นตำแหน่งรองเจ้าอาวาส โดยหน้าที่ของผมที่เป็นการทำงานหลักนะครับก็คือให้การอบรมตักเตือนของสัปบุรุษคือผู้ที่ ลงทะเบียนสังกัดเป็นสมาชิกของมัสยิดนูรุลยากินแห่งนี้นะครับทุกวันศุกร์โดยเนื้อหาการอบรมในแต่ละสัปดาห์ก็เป็นการ กระตุ้นเตือนนะครับพูดเพื่อให้แง่คิดในการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพในแต่ละสัปดาห์เพื่อไม่ให้แต่ละคนที่เข้ามาละหมาดและก็มานมัสการในทุกวันศุกร์นั้นหลงระเริงแล้วก็ไม่ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีที่ ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามครับ โดยในแต่ละวันนี้เยาวชนเขาจะมีการเรียนศาสนาประจำวันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ นะครับโดยผู้ปกครองนั้นจะเอาบุตรหลานมาส่งเพื่อให้ เยาวชนนั้นได้เรียนรู้ในด้านของหลักการปฏิบัตินะครับเรื่องของจริยธรรมเรื่องของ คัมภีร์คำสั่งของพระเจ้าเรื่องของแนวทางการดำเนินชีวิตของศาสดาโดยเยาวชนนั้นจะเรียนกันหลังจากที่เรียนสามัญแล้วนะครับโดยประมาณ 4:30 นจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงก็จะให้เยาวชนนั้นได้พักผ่อนกลับไปอยู่ที่บ้าน นะครับโดยเนื้อหาก็จะเป็นการสอนเรื่องของการอ่านพระคัมภีร์ นะครับเป็นการเรียนเรื่องของหลักปฏิบัติศาสนกิจเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้เยาวชนในแต่ละระดับชั้นนั้นเขาได้ถูกซึมซับด้วยกับหลักการของศาสนาเพื่อ เขาสามารถจะเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตใน รูปแบบเขาเรียกว่าพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการเป็นอยู่ในเรื่องของความแตกต่างในด้านของการปฏิบัติเรื่องของความเชื่อเราสอนให้เยาวชนนั้น ได้เอาหลักการของศาสนาอิสลามนั้นเอาไปใช้ในชีวิตจริงเพื่อให้เกิดความสงบเป็นหลัก
การศึกษาในศาสนาอิสลามนั้น ไม่ได้สอนการปฏิบัติศาสนกิจเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการใช้ชีวิต มุมมอง ทัศนคติ และการอยู่ร่วมกันด้วยความสงบ จนถึงตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์และกิจกรรมที่น่าสนใจของคนในชุมชนบ้านเนินพลับหวาน และมีที่นี่ที่เดียว เชิญรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
BK Farm นะครับ Pinky Farm ก็จะมีทริปที่ผูกกับท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ก็เป็นทริปป้อนนมแพะนะครับ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจของ เรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชน ในตัวแพ็กเกจนี้ก็จะมีการป้อนนมแพะ ถ้าถึง ฤดูกาลที่แพะป้อนนมได้เราก็จะมีทริปนี้ด้วยครับ ก็ได้ผูกอยู่ในแพ็กเกจครึ่งวันของกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนในราคา 550 บาท ก็จะรวมในกิจกรรมป้อนนมแพะด้วย แล้วก็มาศึกษามาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ เกี่ยวกับประวัติการ แพะเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะมีแปรรูปมาจากนมแพะนะคะ สืบมาจากว่าในชุมชนเราเนี่ยมีการเลี้ยงแพะเป็นจำนวนมากค่ะ พอเวลานมเนี่ยที่เหลือจากบริโภคแล้วอะค่ะ แล้วเอานำไปขายแล้ว เราก็ หาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าให้ได้มากขึ้นจากนมที่มีในชุมชนค่ะ เราก็เลยนำมาแปรรูปเป็นสบู่นมแพะ แล้วก็โลชั่นนมแพะค่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย original นะคะ เป็นนมแพะ แล้วก็เราจะมีผสมน้ำผึ้งด้วย คุณสมบัติจากนมแพะเนี่ยค่ะ จะมีเยอะอยู่แล้ว พวกวิตามินดี วิตามินอี วิตามินบี พวกเนี้ยจะมีอยู่ในนมอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องใส่วิตามินสังเคราะห์เลย ผิวเราก็จะนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยปรับสภาพเซลล์ผิวของเราด้วยค่ะ แล้วต่อมาก็จะมามีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสครับชาเขียว ตัวนี้จะเป็นสูตรที่2ที่เราทำมา คือว่าต่อยอดมาเอาใจคนที่รักสมุนไพรค่ะ คือตัวนี้จะมีชาเขียวเป็นตัวกากชานะคะ เราเอากากชามาบดแล้วผสมกับขมิ้น มะขาม น้ำผึ้ง แล้วก็นมแพะ คือว่ามันก็จะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึง เอาใจคนที่ชอบสครับประมาณนี้ค่ะ ส่วนสูตรที่3สูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรที่เราได้รับรางวัลนวัตกรรมมาจากโอท็อปแกนเซล เป็นนมเหลืองของแม่แพะแรกคลอดค่ะ เราจะใช้ช่วงนมช่วงแม่แพะ3วันที่คลอดออกมา คือมันจะมีวิตามินอะไรพวกนี้จะเยอะมาก แล้วที่พิเศษคือจะมีสารคอเลสตุ้ม คือว่าถ้าคนผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างสบายเลย แล้วสบู่ของเราทุกตัวจะไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่ได้ใส่สารเร่งอะไรใดๆค่ะ การันตีได้ว่ามันจะปลอดภัยสำหรับทุกสภาพผิว จากเด็กๆเล็กๆ3ขวบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้ เราจึงกล้าบอกว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าสนใจที่จะสั่งซื้อก็จะมีช่องทางออนไลน์ก็คืออัศราผลิตภัณฑ์จากนมแพะค่ะ สามารถโทรสั่งได้ที่ 0848650165 ค่ะ เรายินดีรับส่งทั่วประเทศนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนิพาพันธ์อาลอนะคะ พี่เป็น เจ้าของแบรนด์อัศราผลิตภัณฑ์จากหนังแพะหนังแกะและหนังวัวนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มของการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านเนินทับหวาน เห็นเขาเอาหนังแพะมาทิ้ง คือไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วเนี่ย ก็มองว่าเราจะเอามาทำอะไรได้ ที่จะไม่ให้เสียประโยชน์ตรงนั้นไป คนทำก็เลยเหมือนกับแบบว่าลองผิดลองถูกนะลองมาฟอกดู แต่เราอ่ะยังแปรรูปไม่เป็น ยังไม่สามารถที่จะตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆได้ เราก็เอาหนังผืนอะออกไปแขวนขาย เราก็ขายได้ ลูกค้าก็ ทำหมวกใส่ละหมาดให้ใบสิทำกระเป๋าคาดเอวให้ใบนึงสิทำยังไงเราจะมาทำได้ ลองผิดลองถูกมาตัดกระเป๋าสตางค์ ตัดใบแรกใช้ไม่ได้ ก็ลองใหม่ทำไม มันเบี้ยวมันไม่ตรงมันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทำงานทุกอย่างต้องมีการสร้างแบบ ชิ้นที่2พอสร้างแบบเสร็จมันออกมาเป็นกระเป๋าสตางค์มันออกมาสวยงามมันทำได้ เราทำได้แล้วในเมื่อชิ้นแรกเราทำได้ชิ้นที่2เราต้องทำได้ ชิ้นที่2ก็กลายเป็นหมวกคาวบอยเลยอปท.เข้ามาสร้างงานเข้ามาดูแบบให้ว่าถ้าเราควรจะพัฒนายังไง พัฒนาชุมชนเข้ามาเสริมแพคเกจิ้งให้เราสวยงามขึ้นเพื่อที่จะได้พัฒนางานของเราให้สวยขึ้นออกสู่ตลาดให้ด้วยความสวยงาม ใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้ลงมือทำอยากจะมาซื้อสินค้าก็มาติดต่อเราที่ศูนย์แห่งนี้ได้เลย หรือติดต่อเราผ่านเพจอัศราผลิตภัณฑ์จากหนังแพะหนังแกะและวัว แล้วก็ออกบูธต่างๆ ใครอยากมาเรียนรู้ก็ลงมาที่ศูนย์การเรียนรู้จากผลิตภัณฑ์จากหนังแพะแกะและวัวแห่งนี้ได้
และตอนนี้นะครับ คุณพี่ซอนาวีกำลังสาธิตการทำกระเป๋านะครับ โดยขั้นตอนคุณพี่ซอนาวีเล่าให้ฟังว่าจะต้องตอกหมุดนำร่องไปก่อน เพราะว่าหนังของแพะนะครับ หนาเกินกว่าที่เข็มจะแทงเข้าไปได้ ถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดซื้อไปนี่คุ้มราคา คุ้มค่าในการใช้งานแน่นอนครับ
คือถ้าใช้ขนแพะหมดเลยเนี่ยบางทีใส่อะไรไปปุ๊บเนี่ยขนมันจะติดใช่ป่ะ
ค่ะ
เราเลยเปลี่ยนมาใช้ซับหนังวัวเย็บเป็นไปซับในฮะ
ปิด ค่ะ
พอซับเสร็จปุ๊บเราก็ใช้หนังแพะข้างนอก เอามาผสมกัน
อยากจะเชิญชวนนะครับเข้ามาพบปะพูดคุย เราอาจจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอันโดยผ่านเรื่องท่องเที่ยวนะครับ มาเรียนรู้วิถีชีวิตของมุสลิม มาเรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์จากหนังแพะ ผลิตภัณฑ์จากนมแพะ หรือจะมาทำอาหารฮาลาลกับเราก็ได้ อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาแลกเปลี่ยนกัน เรารู้ว่าเราเป็นชุมชนมุสลิม เราก็อยากจะให้พี่น้องต่างศาสนาได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ท่านมาศึกษาเราและท่านจะรักเราขอบคุณครับ